สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วง 4-5 โมงแลงพี่น้องครับ นี่คือเพชรบูรณ์ ที่พักแรมและที่แสดงนะครับ ผู้ใดจำได้ว่าวัดนี้คือวัดอะไร อยู่เพชรบูรณ์ครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้คือมื้อพักแรม มื้อทำการแสดงคือมื้ออื่นครับพี่น้องครับ หม่องที่สิไปทำการแสดงคือหม่องพี้ครับ คือทางพี้ พี้ เบิ่งทางลงไป รถบัสคือลงบ่ได้แน่นอนแหละ รถตู้ก็จักสิลงได้บ่ได้
กางปีกก็แล้ว ปีนเผา
เบิ่งว่ามันสั้นขนาดเลย
รถปิกอัพได้อยู่
ปิกอัพได้อยู่เนาะ ปิกอัพได้
แต่ว่าคันว่าที่แรกก็สิลงได้อยู่ แต่ว่ามันนี่มันสั้นอยู่เนาะ แต่ว่าตอนขึ้นสิได้อยู่เด้
ตอนขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอน
ลงเขาคือจั่งนั้น เขาอยู่
ย่านก้นมันหัก ก้นมันกวดแน่นอนเลย แต่รถ 10 ล้อน่ะลงได้ เพราะก้นมันสูง สิสังกัดอยู่นี่เลยบ่มื้อนี้
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย เขาเจ้าไปเผาใส่ให้เจ้าของเขาเจ้าพุ้นน่ะ
<laughs>
ไปว่าไปต่อ โอ้ย พอดีครับ
ว่าไปไส
หาพี่น้องอยู่บ้านน้ำลุกนี่ไหม
โอ้ คือมีพี่น้องแต่ว่า ไป คือมีพี่น้อง หาแนวมา
ยาข้าวปุ้นอยู่หลังบ้านคนเอา
หาแนวมากินนั่นไป
เขาเอาน้ำยาข้าวปุ้นกินบ่ขึ้นมื้อเช้า จานบุญก็เอาไป
จักแล้ว โอ้ สั้นคักสั้นแน่เว้ย รถบัสน่ะคือแล้วเลยน่ะ เวทีตั้งไว้พี้บ่ เขาสิตั้งข้างหน้าอยู่
ผมก็เลยหันไปทางพุ้นแหละ ตะวันตกพุ้น
หันทางพุ้นบ่
แม่น
แสดงว่าก้นเวทีอยู่นี่
คิดว่า
หันก้นเวทีนี่ก็ดีตัว
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละครับ
ดีเพราะหยังวะติ เพราะว่ามัน
ใกล้ๆ เป็นไปบ่ได้ที่หันเวทีมาทาง
บ่ได้จมของไกล เอาถอดหลักให้เราแน่น ถอดหลักให้เราแน่น ได้ยินบ่ เอาตีเอา โซ่ฝีมือมันกันนะ <laughs> เต้นผู้ใดก็เจาะอยู่นี่ โอ้ มีล้อข้างพุ้นเงิ่งเลย <laughs> ล้อหลังอันนั้นเงิ่งเท่าเลย
สุดยอดวะ
สุดยอด สุดยอด โอ้ ฝีมือแต่ว่า ปาดโธ่ ไป ไป อย่าลืมหาแนวมาฝากนำเด้อ หาแนวมากินนำเด้อ มื้อนี้ครัวเฮาเฮ็ดหยังกินแลงเนาะ ครัวนี่เนาะ อ่อมไก่ติ กับข้าวมื้อนี้ โอ้ สุดยอดเลย หรูหราทั้งเท่ หลายๆ
เอาเผื่อไว้เด็กน้อย
เป็นยังไงที่เดียวเอาไปเอาไว้เขากินนี่แหม
บักพริกสุกก็มี โอ้ย เอาบักพริกสุกไปไว้บายเขา
พริกสุกคืออยู่ พริกสุกไปบายเขา
แม่นๆ หวานดิ
หวานตัว
หวานคือหยัง
อันนี้ข่อยเอาแล้ว
หน่วยมันงามเนาะ
หน่วยมันงาม เอาไปบายเขาซะ
ว่าอยู่ คิดว่า ว่าซั่นล่ะ
โอ้ย แมงวันเขามันก็แล้วแล้วเว้ย บาดนี้ ขี้ใส่แล้ว
โอ้ มีฮอดดอกแคเว้ย
ไหน
นั่นดิ
โอ้
เอาไปล้างใส่ถุงเฮา
หลายคือหยังนี่
เอาไปล้างแล้วเอาใส่ถุงเฮาอยู่หน้ารถไว้
เออ
เออ ใส่ถุงแล้วเอาอยู่หน้ารถ
มีดอกแคด้วย
บ่มีอยู่ถุงใหญ่ๆ อะที่ตัวถามน่ะ
จะได้กินลวกดอกแคกับอ่อมไก่เลยพี่น้องมื้อนี้ มันเข้ากันบ่ อ่อมไก่ใส่บักแตง โอ้ย เต็มหม้อเลย
อ่อมไก่ใส่บักแตง สูตรใดอีกมั้ง สูตร อ่อมไก่ใส่บักตองสิบ่ใส่
สูตรแบบใส่หม้อ
ใส่หม้อ โอ้ คุณก็ได้แนวแขนตาดีแท้วะ ซื้อใหม่ดิ
โอ้ ลูกสาวเพิ่นตอนนั้นน่ะ
เอาบ่
เออ
ลูกสาวเพิ่นซื้อชุดมาใหม่พร้อมตอนนั้น
โอ้
ชุดดำ เอาไปสนาม
ชุดดำสไปแดงเต้น มันเอาดี
บวมนั่นนี่ บวมแล้วสองนี่
นี่คือพุ้นนะครับพี่น้องครับ นี่คือพื้นที่หม่องที่ทำการแสดงมื้ออื่นพี่น้องครับพี่น้อง เบิ่งทางลงพี่น้องพุ่นน่ะ สั้นขนาดเลย นี่ทางลง ลงมานี่ เนี่ย รถเฮาส่วนมาก คอนวอยมาหมดทุกคันแล้วจอดกันอยู่หม่องนี้พี่น้อง บ่รู้ว่าสิแต่ง สิตั้งหน้าเวทีหันหน้าไปทางนั้นยังบ่ทันรู้จัก มื้ออื่นก็รู้พี่น้องครับ ทิวเขาภูอย่างดีเลย วิวทิวทัศน์ภูเขา ส่วนทีมงานเฮาพักอยู่เทิงนี่พี่น้อง ชั้นที่ 2 นี่แหละ กันฝนนำได้ดีมากๆ เลย แต่ว่าพายุไล่เบิ่งแล้วบ่มีเพชรบูรณ์
บ่มีแท้แม่นบ่
บ่มี บ่มี
ฮอดมื้ออื่น
ฮอดมื้ออื่น
มื้อฮื้อ
มื้อฮื้อพร้อม
แต่ว่าได้บางช่วงฝนบ่ตกจักเทื่อ
แม่น สังเกตเบิ่งดินก็ฮู้จักเนาะ
คันสิตกก็ตกให้มันจบเกมกันไปโลด
เออ
คันสิบ่ตกก็บ่ต้องตก แม่นบ่
แม่น
ให้มันรู้ดำรู้แดง
ให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย
ให้มันจบเกมกันไปเลย
จบให้จบเกมกันโลด ให้มันได้เอิ้นแมคโครมาเลยนะ
แมคโครก็ดินยากเด้อ เหนียวติดตีนคือหยังนี่เดี๋ยว
ดินเหนียวดินี่
เหนียวของตัวเหนียวติดตีนคือหยังนี่
ดินนี่ดินเหนียว
ใส่ เออ ติดนำล้อรถเตะเตะไปนะเฮ้ย
มื่นเขลนเขลน
ให้ดอกมือว่ามีงาน
เออ
เอาคืนทั้งหมดมือก็ได้
เออ เอาเข้ามาอีกทีมื้อก็ได้
ว่างก็
มื้อ
ไปพักแรมอยู่พุ่นอีกนี่
มื้อต่อไปไหม
แม่น
อ้าว
งานวันเว้นวันเนาะ
เจ้
ก็ยังดีกว่างานวันเว้นอาทิตย์อยู่นี่แหละ
เออ ชีวิตเขาโดมบ่
ชิมบ่
แม่นบ่
บ่ บ่
มันก็ไปฤดูกาลแล้วมันก็ยังสี่ล่ะ
เออ ธรรมดา
เอาฟัก ฟัก ฟักหมูแล้วมันคือจังเฮาสิเฮ็ด เอามาเฮ็ด
ฟักเฮ็ดหยัง
เนื้อปลาก็ได้
ฟักเฮ็ดส้มบ่
ฟักคือสิเฮ็ดส้มนี่ แต่ว่าเฮาใส่เครื่องดีๆ ใส่นั่นนะ เหยียบดีๆ
เอ้า
แล้ววันนี้เฮายัดใส่ดอกมันนี่ไปนึ่ง
ติ
แม่น จังซี่เลย คือไข่ยัด
ฟักลำมันติบ่อยู่นี่
บ่ บ่ ฟักเนื้อปลาแหม
ติ
ฟักเนื้อปลาแล้วมายัดใส่ดอกแค
โอ้
ยังเว้าอยู่นี่
ไปนึ่ง
ไปนึ่งบัดนี้ นึ่งใส่ผักใส่หยังเฮานี่ล่ะ
รสชาติออกมาแบบ
โอ้ย
โอ้ย ผู้ขี้ร้ายแน่ให้
พุ่นน่ะ อ้วนแหมแต่ว่า
มันขมอะ
เพราะว่าสิไปเฮ็ดให้มันอยู่มันยาก
ผู้ขี้ร้ายแน่ให้พุ่นน่ะ มันขมหลาย
ไปยัง มากินข้าว
ไป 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 อันไหนก็ได้เบิดแล้วครับ
เห็นรถน้ำแข็งก็ไหนแน่เด้อ
โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ ว่าสิถามมีพ่อหรือว่าดังไฟหยัง เพราะเราสิว่าดังให้คนถาม เลยบ่ถามสำหรับ เฮ็ดหยังพ่อ
ลนไม้
ลนไม้ ลนเฮ็ดหยังไม้
ลนให้คนถาม
ลนให้คนถามอีกแล้ว โอ้ ไม้ไผ่นี่ซื่อดีเนาะพ่อเนาะ ก็ซื่อดีเด้
ไม้ปอเด้เนาะ
เขาเอิ้นไม้หยังนี่ ไม้ไผ่ ติ
ไม้ปอนี่นะ ไม้เฮ็ดหางบั้งไฟน้อย
หางบั้งไฟน้อย เออ โอ้ ก็สิแม่นเฮ็ดหางบั้งไฟแล้วนี่ นี่ก็สิแม่นเฮ็ดหางบั้งไฟแล้วพี่น้อง ซ่อมเอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ